โฟเดนกานาโชยังไม่อยากได้เท่าตัวนี้ ลั่นลั่นไปลั่นลั่นไปมีแสงมีไฟมีไฟมีแสงมีผู้มีไฟมีแสงมีผู้มีไฟมากุนย่ากุนย่า เสื้อเหลืองไหม สวัสดีครับทุกคนพบกับผมอีกแล้วนะครับ Kaling วันนี้อยู่กับรายการเปิดแพ็ค Player of the Week ประจำสัปดาห์พฤหัสที่ 8 เดือนที่ 2 นะครับ ID หลักอันนี้นะครับ อันนี้ ID หลักเราเลย เราจะมาเปิดตามล่า ใครดีกานาโชไหม ผมขอกานาโชกับนี่ครับผม นี่ครับ ตัวนี้นะ แล้วก็ โฟเดนไม่อยากได้ครับ แล้วก็คาสวัสเกเลียหรอไม่เอาไม่เอา ขอนี่แล้วก็จอร์จินโยนะ เพื่อมารีวิวนะเพราะว่าตัวอื่นได้แล้วนะขอกานาโชด้วยนะ กุนย่าไปกุนย่าไปสักตัว ไปบาย มาครับของฟรีก่อนเลย ลั่นลั่นไป ลั่นลั่นไปขอสูตรก่อนขอสูตรก่อน ขอสูตรเลย1 2 3 4แล้วก็มา1 2 3 4แช่5วิ1 2 3 4 5ลั่นครับผม ไปครับผม มีแสงนิดนึงมีแสงนิดนึงมีแสงนิดนึงลั่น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 ขอตัวใหม่ไม่อยากได้ตัวซ้ำอยากได้ตัวรีวิว เสื้อสี อาเซนซิโอทุกคน ได้อยู่ได้อยู่ได้มารีวิวทุกคน ตัวนี้ก็ยังไม่เคยได้ในรหัสไหนเลยนะไม่ว่าจะเปิดกี่รหัส3 4รหัสก็ยังไม่เคยได้นะครับอาเซนซิโอป่ะ ก็ถือว่าโอเคครับได้มาตัวรีวิวนะ ต่อไปครับขอสูตรดี เลวานก็อยากได้นะเอามารีวิว1แต่ว่าอยากได้ตัวนี้มากสุดละ2 3 4ขอละขอเลยแบบไม่อยากได้ตัวอื่นเลยอะ โฟเดนกานาโชยังไม่อยากได้เท่าตัวนี้ ลั่นลั่นไปลั่นลั่นไปมีแสงมีไฟมีไฟมีแสงมีผู้มีไฟมีแสงมีผู้มีไฟมากุนย่ากุนย่า เสื้อเหลืองไหม โอ้โห ได้เลยได้อีกอะตัวเนี้ย เบื่อแล้วนะ ขอร้องเลย คุณย่าไปคือมึงจะมาอ้อมล้อมใช่ไหมดูทรงละ เนี่ยสองตัวเนี้ยเอ้ย คุณย่าไปนี่อยากรีวิวมากเลยตัวเนี้ยเพชรในตมแน่ตัวเนี้ย 100% ลุนลุน ลุนลู ลูซิซาบาโวเดคาถาคาโมตาเมะ คาถาตาโมตาเมะมีแสงอู้อย่าเลยอย่าเป็นผู้รักษาประตูหรืออะไรเลยไอดีหลักแม่งชอบได้ตัวกากๆอ่ะขอเสื้อเหลืองๆมา เสื้อสีฟ้าโอ้โหคาวัสเกเลีย โอ้อย่างน้อยก็ตัวไม่ซ้ำโอ้โหคาวัสเกเลียมาทุกคนโอเคก็พอได้รีวิวโอ้โหใบสุดท้ายแล้วอ่ะ ขอไม่เอาตัวอื่นนะ ขอแบบ พวกแบบกุนย่าขอละ ตัวเดียวเลยไม่อยากได้เลยกันนะโชโฟเดนเนี่ยไอดีเนี้ย ขอเลยทุกคน เลวานก็ได้เอา ถ้าตัวนี้ไม่มาก็เลวาน2ตัวนี้พอนะ ขอละ เจ้าจินโย่ก็ได้เอาแต่อยากรีวิวตัวนี้มากๆเลยมีคนขอมานะ เพชรในตมแน่นอน 100% อ่ะตัวเนี้ย ลั่นๆไป ขอละอวยพรนะโมตาสะนะโมตาสะ1มันอยู่ตัวที่เท่าไหร่วะ เรากดไปแล้ว1ใช่ไหม1 2 3 4 5 6 6ที2 3 4 5 6ลั่นลั่นไป ลั่นลั่นไป ขอละขอละขอละขอคุณย่าคุณย่าคุณย่า ลั่นลั่นไปลั่นลั่นไปเสื้อ แดงโอ้โหการนาโชกูไม่อยากได้กูได้รีวิวไปแล้ว โอ้โห ทุกคนโอ้โหก็เสียดายอ่ะแต่ก็ดีอ่ะได้การนาโชอย่างน้อยก็เอามาเล่นในไอดีหลักนะทุกคน โคตรเสียดายทุกคน มาเรามาดูผลประกอบการกันดีกว่าครับว่าไอดีหลักเราได้ตัวไหนไปบ้างนะ ก็ถือว่าได้หลายตัวอยู่นะทุกคนตัวที่แบบว่าใหม่ๆเดี๋ยวผมขอเปลี่ยนทีมแป๊บนึงอันนี้เป็นแผนหลักผมเลยนะ รหัสหลักอะ ขอแบบว่าเปลี่ยนใหม่หน่อย นี่ครับผม นี่ละกันนะ มาครับผมคาสวัสเกเลีย แทนกับร่างนี้ฮะร่างก่อนผมก็มีแล้วนะ นี่ครับผม ปั๊บ นี่ครับ เอ้า ยืนนี่ไม่ได้หรอกนี่คาวัตยืนนี่ก็ได้โอเค คาวัต มาเอากานาโชไปก่อนเหรอพอรีวิวกานาโชไปแล้วก็ประมาณนี้นะผลประกอบการนะทุกคน ใครได้ตัวอะไรก็ลองคอมเมนต์มาดูนะ ID หลักผมได้ <laughs> ไม่ได้ได้ตัวที่ต้องการเลยอยากได้อีกตัวหนึ่งแต่ได้อีกตัวหนึ่งแต่ก็ไม่เป็นไรครับทุกคนพอถูๆไถๆนะ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะครับไม่ว่าจะเป็น คาวาสเกเลียนะครับผม แล้วก็ตัวนี้นะครับอาเซนซิโอนะครับ นี่ด้วยนะครับผม ตัวนี้ด้วยนะ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูนะ ว่าจะโหดขนาดไหน ก็จบคลิปไปนะทุกคนเปิดแพ็ค Player of the Week ได้ตัวไหนกันบ้างก็ลองคอมเมนต์มาดูนะ ส่วนใหญ่ก็มีแต่คนอยากได้การนาโชโฟเดนอะไรอย่างเงี้ยเนาะแล้วก็กุนย่าแต่ผมไม่ได้ดิ ก็ประมาณนี้ครับ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ เจอกันคลิปหน้านะครับ อย่าลืมกดติดตามนะ ตอนนี้ผู้ติดตามจะถึง 2,000 subscribe แล้วนะทุกคนช่วยกดติดตามด้วยนะครับบ๊ายบายกันครับ แล้วเจอกันคลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ Kaling ขอบ๊ายบายครับผม